เป็นสองขั้นที่เราจะทำเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดกรณี การใช้อำนาจโดยมิชอบในเรื่องของเขากระโดงเพื่อไทยมีหลักฐานก็ไม่มีปัญหาครับก็ยื่นเลยแล้วถ้าหลักฐานชี้ชัดว่าเป็นการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมเราก็ตัดสินใจบนพื้นฐานของข้อมูลและหลักฐานอยู่แล้วครับ
ตอกย้ำว่าพรรคประชาชนไร้เดียงสา เพราะท่าทีที่ประกาศว่าถ้าแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมจะคว่ำรัฐบาลทันที แต่ในทางปฏิบัติ การแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมนั้นซับซ้อน และยากตรวจสอบมากกว่าการเอาหลักฐานกระทำผิดที่เป็นต้นเหตุให้มีการแทรกแซงมาอภิปรายไม่ไว้วางใจเสียอีก การแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมเกิดขึ้นในหลังบ้าน เช่น โทรศัพท์สั่งอัยการ ส่งสัญญาณให้ศาล ตั้งคณะทำงานถ่วงเวลา กดดันกกตหรือปปช ไม่มีหลักฐานชัดเจนเหมือนสัญญา คำสั่งที่ลงนาม ตรวจสอบยาก ถ้าจะเปิดโปง ต้องมีพยานวงในหรือเอกสารหลุด และความจริงแล้ว การอภิปรายคือกลไกเชิงป้องกัน ไม่ให้เกิดการแทรกแซงเพราะรัฐบาลรู้ว่าถ้าทำมากไป ข้อมูลจะถูกหยิบมาแฉในสภา ไม่ใช่ตรรกะแบบพรรคประชาชนที่ เมื่อมีการกระทำผิดสำเร็จแล้ว จึงจะมาอภิปรายไม่ไว้วางใจ เช่น อนุทินรอดคุกไปแล้วด้วยกระบวนการยุติธรรม จึงจะมาอภิปราย ตรงนี้สะท้อนว่าพรรคประชาชนอาจกำลังใช้คำว่า กระบวนการยุติธรรม เป็นข้ออ้างเชิงศีลธรรมมากกว่าความตั้งใจจริงที่จะตรวจสอบรัฐบาล หรือพรรคประชาชนพูดเหมือนเข้มแข็งว่าจะล้มรัฐบาลถ้าแทรกแซงยุติธรรม แต่ในความจริงการแทรกแซงนั้นตรวจจับยากกว่าการเอาหลักฐานมาดีเบตในสภาหลายเท่า กลายเป็นว่าเงื่อนไขนี้ไม่ใช่เครื่องมือกลุ่มรัฐบาล แต่เป็นบันไดให้รัฐบาลปีนต่อไป โดยไม่ต้องกังวลกับการตรวจสอบจริง